ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับบรรยากาศย่ำค่ำย่ำแลงนะครับอากาศดีๆนะครับแดดลมลมตกพาพี่พี่น้องมาเบิ่งควายงามนะครับ ทางเสลภูมิร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง นะครับอ่าช่วงสถานการณ์ lumpy skin ระบาดนะครับแต่ว่าควายงามก็ก็ถือว่าได้รับผลกระทบอยู่แต่ว่าก็หน่อยนะครับผมถ้าเทียบกับงัวแล้วมื้อนี้มาคอกควายงามนะครับมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่มักเลี้ยงควายนะครับมักพันธุกรรมอนุรักษ์ควายไทยนะครับคอกนี้บ่ผิดหวังแน่นอนแปดเก้าตัวมีแต่สายพอที่เด็ดนะครับพาพี่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้ผู้เลี้ยงควายงามนะครับตอนนี้การอนุรักษ์ควายได้รับการนิยมได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับใน วงการเฮานะครับมีเกษตรกรผู้เพิ่นพัฒนาสายพันธุกรรมนี่หลายต่อหลายท่านนะครับผม
โอเค
มื้อนี้เดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวจักหน่อยนะครับพี่
ครับครูตุ๊กครับผม
อ่าคู่ตุกนะครับผมเอานะครับฟาร์มอยู่ทางไหนก็ครับนี่
ครับ ฟาร์มอยู่บ้านคอกควายครับ
บ้านคอกควายนะครับผมอ่า
ตำบล วังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง
ครับ
นะครับมีอีกตัวครับควาย
ไว้ตอนนี้มีอยู่สี่โคมครับกะรวมลูกๆกะเก้าตัวบ่
อ่าสี่ เก้าตัวนะครับผม
ครับผม
อ่าเห็ดฟาร์มมาโดนไปครับผม
กะเลี้ยงมาโดนนั่นแหละครับเพิ่งสิมาพัฒนากะช่วงปีหลังๆมานี่แหละ
เอ่อพ่อแม่เอ่อผ้าเลี้ยงก็คือควายควายบ้านๆเฮานี่เนาะ
แมนครับกว่าบ่ทันพัฒนา
ก็เลยพึ่งเอ่อขยับนะครับมาเล่นสายพันธุกรรม
แมนครับ
นะครับตอนนี้มีแปดเก้าตัว
ครับ
นะครับเอาไปเบิ่งที่เด็ดของเพิ่นอันนี้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ที่แรกนะครับให้เพิ่นว่าสู่ฟังจังหน่อยนะ
ครับ
นะครับไปจังไดมาจังไดคืออยากเลี้ยงควายงามเอาบอกสู่พี่พี่น้องฟังจังหน่อยนะครับผม
มัน มักไหมครับมัก
อ่าเป็นความชอบเนาะ
อืมมักความชอบมักควายงามว่าไง
อ๋อมาควายงาม
มักควายงามเห็นและมัก ก็เลยอยากเลี้ยงอยากพัฒนาครับให้มันใหญ่ขึ้นก็เลยเลือกพัฒนาจากนี่แหละจากเราควายเฮาแหน่นำเขามาแหน่
อ่า ครับ ครับผม
ครับ อันพอได้ดีเฮาก็ใส่เอาเติมจินตนาการไปเรื่อยๆ
อ่า ครับผม หลังจากนำควายงามเข้ามานี่ก็คือถ้านับเป็นปีเป็นเดือนนี่ประมาณจักปีจักเดือนแล้ว
ก็เริ่มต้นนี่ดีครับเมื่อปีที่แล้วนี่ครับ
เมื่อปีที่แล้วเนาะ
แม่นครับ
นะครับนำเข้ามานะครับ
ช่วงโควิดปีที่แล้วนี่แหละ
ช่วงโควิดรอบแรกเนาะ
แม่นครับ
เปลี่ยนล่องมาล่อง มีแรงบันดาลใจนะครับก็คือเลี้ยงควายมากกว่านี่ก็เลยอยากล่องเลี้ยงสายอนุรักษ์เบิ้ง
<laughs> ครับ เลยมาอยู่บ้านแล้วก็บ่มีหยังเฮ็ดเห็นเขาเจ้าลงควายงามคือน่าสนใจแต่ก็เลย
ครับ
ลองเบิ่งพอลองมากอะเออรู้สึกว่ามันมันตอบโจทย์นะครับมันมันมันให้เฮา มันให้ความสุขเฮาได้
อืม ครับผม
ครับ
เลี้ยงง่ายป่ะครับเลี้ยงควายนี่
โอ้เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายว่าแต่มีหญ้าว่าแต่มีแปลงหญ้ามีหม่องให้มันแทะเล็ม
เลี้ยงง่ายเนาะ มีหญ้านะครับมีน้ำให้นอนนะครับผม
ครับ
เอานะครับให้ผ้าพี่ผ้าน้องเขาเบิ่งจังน้อยนะพี่น้องเขาก็ใจร้อนแล้วเบิ่งอยากแนะให้แนะนำว่าสายพันธุกรรมมีสายใดเนี่ยอยู่คอกนี่เพื่อพี่พี่น้องกำลังหาอยาก ได้ไปเลี้ยงนะครับมา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มาเบิ่งไปพัฒนาต่อ
อยากตื่นกล้องแน่อันนี้เสื้อสายเพิ่นนี่มาเป็นเป็นเราของเพชรอุดรนะครับนี่
นะครับ อ่าตัว เราเพชรอุดรเนาะ
ครับเป็นสายบ่แม่นเป็นลูกเป็นสาย
อ่าเป็นเป็นลูกเป็นหลานเพชรอุดรเนาะ
ครับผมเป็นสายเนื้อหนังมังสาดีครับแม่นี่
อืมร้อย
ตัวปะบอ
สี่สิบบวกอยู่ด้วยเนาะ
คอก็ ร้อยสี่สิบสามบวกครับ
อ่าร้อยสี่สิบสามบวกนะครับเพิ่นวัดมาแล้วนะครับแม่นี่
แม่นครับ ลูกสามในท้องครับตอนนี้ลูกในท้องนี่เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดนะครับผ่านสองเดือน
อ่าบิ๊กเบิร์ดผ่านแล้วสองเดือนเนาะ
ครับตรวจครรภ์เรียบร้อยครับ
นะครับ อ่าบิ๊กเบิร์ดเป็นพ่อพันธุ์อยู่มาจากทางไหนครับสายทางไหนบิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดวงของเสียอุ่นหมดเนาะ
ครับผม อันนี้ก็จักเดือนแล้วอายุในท้องเพิ่น
สองเดือนครับตรวจครรภ์นะครับครับอันนี้มีใบรับประกันตรวจครรภ์ครับนี่
สองเดือน นะครับ มีใบรับประกันเนาะ
มีครับมีใบมีหลอดครับบิ๊กเบิร์ด
อ่าเดี๋ยวผมไล่ลูกมาให้เบิ้งครับพี่น้องนี่ลูกสาวอยู่น้ำแม่
ลูกสาวนี่เป็นลูกมังกรขาวของหมอปักได้ครับนี่
อ่าลูกมังกรขาวของหมอปักเนาะ
ครับผมหมอปักอยู่ขอนแก่น
นะครับลูกสาวเป็นลูกมังกรขาวจักเดือนแล้วครับอายุ
ตอนนี้สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าแล้วพี่น้องนะครับลูกสาวของมังกรขาวนะครับแม่สายเพชรอุดร
ครับ
สะดือออกนะครับพี่น้องเบิ้งสะดือนะครับ
อยากเตือนกล้องเนี่ย
<laughs> เอาเบิ้งสะดือนะครับ การันตีสายนะครับเอาหูโอ้สวยนะครับตัวนี้ ลูกสาวมังกรเนาะ
ครับมังกรขาวครับเป็นกล้วยกล้วยกล้วยเผือก
มังกรขาวของหมอปัก
อ่าเป็นกล้วยเผือกพอไม่ได้นักตันสามนะครับ
นะครับคู่นี้ อ๋อควายพ่อนี่เป็นควายเผือกครับอ่าผมเคยไปไทยอยู่ขอกของหมอปักมานะครับเมื่อน่าจะสองปีที่แล้วพี่น้องนะครับมังกรขาวนะครับ
ครับนี่แหละครับลูกเพิ่นหน้าตาบอกเอกลักษณ์เลยครับนั่นมีเอกสารให้
นี่ครับพี่น้อง ครับ ครับคู่นี้ ทองที่สามนี่เนาะอยู่ในทอง
ในท้องนี่เป็นตัวที่สามครับ
ในทองเป็นตัวที่สามพี่น้อง
แมนครับ
อ่าครับมาควายงามมาเยี่ยมมาชมมาเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องนะครับแถวๆนี้มีหลายฟาร์มอยู่นะครับผมอ่าพี่น้องลองสอบถามมาได้มา
ครับ
เยี่ยมน้องเพิ่นนะครับก็มีอีกคลองถัดไปก็มีนะครับก็เคยลงไปแล้วนะครับทางโพ้นทอง นะครับเหนือควายงามคือกันนะครับเอาคู่แรกชมไปแล้ว นะครับเบิ้งคู่ที่สองนะครับผมเดี๋ยวยางไปเบิ้งคู่ที่สองพี่น้องว่าเพิ่นเปิดราคาบ่นะครับผมหลังหลังไม่ได้อพี่น้อง
ครับ
สำหรับผู้มักควายงามนะครับสายควายงามมาพูดมาคุยมามาทักมาทายกันได้
อ่าเบิ่งแม่ใบเงินครับ
<laughs> อันนี้แม่ใบเงิน
ครับ
สายใดครับแม่ใบเงิน
อันนี้ สายป่านสุรินทร์ครับนี่ตัวนี้
สายปานสุรินทร์นะครับผม
ครับ
อ่าเป็นลูกปานสุรินทร์เนาะแม่เพิ่นนี่
แม่นครับ
แม่เป็นลูกสายเอ่อแม่เป็นลูกปานสุรินทร์ เอานะครับมีลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
ลูก ตอนนี้ตัวนี้เป็นตัวที่ห้าครับ
ตัวที่ห้าก็คือตัวที่อยู่น้ำแม่นี่เนาะ
แมนครับท้องว่างอยู่รอผสมตัวนี้รอผสม
อ่าอยู่น้ำแม่นี่ตัวที่ห้าเด้อพี่น้อง สดอยู่นะครับพี่น้องควายมีลูกมาแล้วห้าตัวพี่น้องเอานะครับนี่ตัวที่ห้านะครับอยู่น้ำแม่
ครับ ครับย้อนหลบย้อน
ลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้เป็นอ่าลูกพ่อสิงโตครับ
อ่าลูกเจ้าสิงโต
เจ้าล้านห้าแสนมั้ง
อ่านะครับผม อ่าอ่าลูกของ พ่อนี่สิงโตเป็นลูกของล้านห้าแสนมั้ยครับ
เป็นลูกของล้านห้าแสนครับแมน
อ๋อนะครับผมตัวนี้ตัวตัวนี้เป็นลูกของล้านห้าแสน
ลูกของมันลูกของลูกมัน
อ๋อ ลูกของลูกเขาเรียกว่าเป็นหลานนะครับผมเอ้า
เป็นหลาน
เป็นหลานของเอ่อ
<laughs> ครับ
ล้านห้าแสนนะครับผม
อันนี้ได้สามเดือนครับ
ของวิไลฟาร์มเด้อพี่น้องนะครับอ่าพอล้านห้าแสนของวิไลฟาร์มจักเดือนแล้วครับนี่
สามเดือนครับนี่
สามเดือน
สี่เข่าสามเดือน
อ่าตัวผู้ด้วยเนาะ
โตผู้
อ่าผู้น้อยนะครับ
ครับ
แม่ก็ล่อผสมแม่สายปานสุรินทร์พี่น้องส่วนสูงเท่าไรครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ
ครับ
เบิ่ง
แม่นี่ใหญ่แน่นอนครับแม่นี่
ใหญ่หนาลึกเลยพี่น้อง
ใหญ่หนาลึกแน่นอนครับรับประกันเลยครับแม่นี่
เบิ่งนะครับงามครับพี่ดีเนี่ยพี่น้อง
รับประกันทุกตำหนิทุกตำแหน่งครับหางงาม
เอาครับเพิ่นคัดมาดีนะครับเว้าซื้อควายงามนี่ต้องมีการคัดสรรมาอย่างดีพี่น้อง
ครับ
บ่ต้องถามหาตอนนี้นะครับ ของดีของเพิ่นแม่นี่ขนาดมีลูกมาแล้วตัวที่หาอยู่นะแม่นะครับยังสดอยู่ ก็ถือว่าการดูแลของเพิ่นอ่านำเขามา อยู่น้ำเพิ่นก็บ่ได้ปีกว่าแล้วบ่
ครับ
ปีกว่าแล้วเนาะเอา สนใจมาเยี่ยมมาชมเลยเด้อพี่น้องนะครับมาชื่นชมกันได้มาเป็นกำลังใจให้กันสำหรับผู้เลี้ยงงัวทักทายน้ำเพิ่นเข้ามาได้เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขอให้ท้ายคลิปนะครับประกาศดินสอคู่นี้เพิ่นก็ขันมักก็แบ่งกันอยู่เนาะ
เปิด ครับกะแบ่งครับกันอยากพัฒนาน้ำกันกะแบ่งคือกันครับ
อ่า อยากพัฒนาไปน้ำกันผู้กำลังอยากจะเริ่มอนุรักษ์ควายไทยหาพันธุกรรมดีๆหาสายดีๆการันตีบ่ได้มาคอกนี่น้องเพิ่นว่าการันตีให้ได้เด้อพี่น้อง
ครับ ครับ รับประกันแน่นอนครับแม่นี่
สายพันธุกรรม นะครับ เพิ่นมีข้อมูลให้ครบ
ใหญ่แน่นอนครับ
เบิ่งโคมที่สามนะครับบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งโคมที่สามพี่น้อง คู่นี้ก็เอาที่เด็ดทื่อกันนะครับคู่นี้
ครับ โคมที่สามนี่เป็นโคมแม่เข้าแม่รักครับอยู่นี่เป็นเหล้าอีสาน
นี่ครับ แม่เข้าแม่รัก
ครับ
อันนี้บ่ครับลูก
ตัวนี้เป็นลูกเพิ่นครับตัวนี้ก็เป็นลูกหาแสนด้วยกันครับนี่
ลูกเพิ่น เอาครับอันนี้เป็น
สั้นล้านครับตัวนี้
เป็นหลาน
เจ็ดเดือนนะครับนี่
เจ็ดเดือน
แม่นครับ
นะครับเอาควายเจ็ดเดือนควายผูนะพี่น้องอนาคตเป็นพ่อพันธุ์ลูกของพ่อได้ก็ครับ
เป็นตัวผู้เหมือนกัน ครับ อันนี้ลูกของเจ้าสิงโตครับเจ้าสิงโตนี่เป็นลูกล้านห้าแสนครับ
สิงโต เป็นลูกของล้านหาแสน
ครับแข้งขาบ่ต้องห่วงครับตัวนี้พอพันธุ์
พี่น้องแข้งขา ถุงเท้า ขาวนะครับ
สายพัฒนาแน่นอนครับ
นะครับเขาอัตลักษณ์อยู่เนาะ
โอ้ครบครับเบิ้งแข้งขานี่มาเต็มครับใหญ่แห้ง
ครบนะครับ เอายางไล่ไปเบิ้งหาแม่กันนะครับไปครับพี่น้องนะครับบ้าวกล่องพบนะครับบ้าวหน่อย
อืม
อนาคตพอพันธุ์
ครับ
สำหรับผู้อนุรักษ์ควายไทยอยากได้พอพันธุ์เอาไปเฮ็ดคุ้มฝูงนี่แหละครับแม่เพื่อนแม่เข้าแม่รักให้ลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่
แม่นี่วนสิ เจ็ดแปดโตแล้วบ่ครับนี่
เอานะครับเจ็ดแปดตัวร้อยสี่สิบบวกอยู่นะส่วนสูง
ร้อยสี่สิบบวกครับ
เอาครับท้องอีกไหมครับนี่
ท้องเบิ่มพันล้านครับมี
อ่าท้องเบิ่มพันล้านนะครับใบหลอด
ครับพันสองเดือนนะครับเอกสารครบ
อ่าสองเดือนกว่าแล้วเนาะ
สองเดือนกว่าครับในท้อง
สองเดือนกว่าแล้วครับท้องเบิ่มพันล้านนะครับใบหลอดครบเด้อพี่น้องนะครับอันนี้ลูกไส้เพื่อนผลงานเบิ้งพี่น้อง
ครับจ่ายลูกบ่ต้องห่วงครับ
กล้องพบใจลูกดี ลูกสิงโตนะครับเป็นหลานของล้านหาแสนของวิไลฟาร์มนะครับ
ครับ
เอาในท้องนี่ตัวที่ใดก่อน
วันที่โตที่แปดตัว
อ่าตัวที่แปดแล้วเนาะ
ที่แปดที่เก้าที่แปดมั้งจำว่าได้มันอยู่โดนละคุ้ยเข้าคุ้ยหลัก
นะครับ อืมนี่ครับแม่ขอเพิ่น
ครับ
เอา กล้องพบนี่ราคานี่คัน คันพี่น้องมักนี่ตั้งไว้ยุคเกียนประมาณเท่าไรคร่าวๆ
บ่ถึงบ่ถึงสิบหรอกครับนี่
อ่าบ่ถึงแสนเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ถึงแสนเด้อพี่น้อง
ครับ
นะครับกล้องพบ
ไต่สิบอยู่แบ่งกันไว้พัฒนากันผู้ใดก็ไป
อ่าไต่สิบอยู่แบ่งกันไปได้พี่น้องสำหรับผู้มักกำลังหา
คุ้มฝูง
ผู้ไปเฮ็ดพอพันธุ์นะครับ
ครับเชื่องครับกล้องพบเชื่อง
เชื่องนะครับอ่ายืนดีๆลูกเด้อยืนดีๆ
เลนกล้อง
ยืนดีๆ เอา
<laughs> กล้องกล้องเยอะๆครับ
เบิ้งให้เพิ่นย่างให้เบิ้งนะครับ เบิ้งไถ่ เอาไต่สิบอยู่เด้อพี่น้องสำหรับผู้มักนะครับไต่สิบอยู่นะครับ
ครับ เจ็ดเดือนไทยบักนาวตัดได้แล้วครับ
สำหรับผู้มักควายงามก็คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเข้ามาได้นะครับ ทักทายกันเข้ามาโอ้งามงามนะครับเดี๋ยวเบิ้งคู่สุดท้ายเนาะ คู่สุดท้ายเราจังเบิ้งแม่แม่สาวเนาะมีแม่สาวพร้อม
แมนครับมีแม่สาวหน่อยตัวหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเบิ้งคู่สุดท้ายนะครับ
ครับ
เราก็ตบท้ายด้วยแม่สาว นะครับ อันนี้แม่สาวด้วยเนาะ
แม่สาวครับนี่
แม่สาวเดี๋ยวจังมาเบิ้งพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งคู่แม่ลูก
ครับ
อ่าลูกคู่เบิ่มพันล้านนี่เนาะ
ลูกเก้าเจริญครับ
อ่าลูกเก่าเจริญ
ครับ
เอามาเบิ้งคู่นี่ครับ
นั่นแหละแม่เพื่อนว่างันนี่
นี่ครับ
แม่เพื่อนโตหันนี่แหละ
อันนี้คือลูกสาวของของแม่เขาเย่าเมื่อกี้เนาะ
แม่นครับ
อ่าเป็นพี่สาวของกล้องพบ
อันนี้แม่น้ำฝน
น้ำฝนสายไหนครับ
ตัวนี้ลูกกลมลูกหลอดด้วยครับนี่
อ่าลูกพ่อกลมเนาะ
แม่นครับ
อ่าลูกพ่อกลม นะครับตอนนี้มีลูกสาวแล้วเด้อพี่น้องนะครับลูกสาวของเพิ่น
ลูกพ่อกลม ว่าลูกไส้ตัวลูกไส้
อ่าลูกชายป่ะครับ
ลูกไส้เก่าเจริญ
อ่าลูกชายเก่าเจริญ
ครับ
เด็กจักเดือนแล้วครับลูกชายเก่าเจริญ
เดือนมั้งเดือนกว่านี่
อ่าประมาณเดือนกว่าๆนะครับแม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อย
ครับ
เท่าไรครับ
ร้อยสามแปดได้ครับคุ้ย
ร้อยสามสิบแปดได้ควายสาว
คุ้ยเขาก็ได้แขวเขาก็แขวแรก
อ๋อแขวแรก
แขวคู่แรก
นะครับ
แมนครับลูกแรก
นะครับลูกแรกนะครับผมเอาลูกแรกครับพี่น้อง
แมน
ซื้อว่าจังไดเอาครับผู้บ่าวน้อยนั่น
สายฟ้าครับ
เอานะครับบ่าวสายฟ้า
เออมาหนาฝนเลยตั้งว่าสายฟ้า
<laughs> เอาบ่าวสายฟ้าพี่น้องเบิ้ง
เอาเอาเอาพันกันอยู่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  เอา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 
<laughs> บ่าวสายฟ้าพี่น้อง โอ้งามนะครับ
ครับ
คู่นี้เปิดอยู่ป่ะครับ
คู่นี้บ่ทันได้มีราคาครับ
ว่าในมีราคาเอา
แม่นครับ
สำหรับผู้มักมามาเบิกสักก่อนยังมาคุยเอาเด้อพี่น้อง
ครับ
เพิ่นอาจจะแบ่งแบ่งอยู่นะครับกันว่าได้กันนะครับ อันนี้แม่สาวนะครับ
ตัวนี้ที่เด็ดแล้วแหละครับนี่
ที่เด็ดครับพี่น้องแม่สาวอันนี้ไว้ทาไทยๆนะครับเอาน้องกับไปพัน
แม่นครับ อ้าวอยู่
เสือก
เอ้ยกล้องถอยเอ้ยสายฟ้าถอยไป
เอา
เออวุ่นวายไปพวกนี้ อ่ะ
<laughs> เอานะครับแม่นี่ชื่อว่าน้องหยังก็ครับ
น้องมะลิครับ
น้องมะลินะครับ
ลูกสาวพ่อเบิ้มพันล้าน
อ่าลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับนี่น้องมะลิลูกเบิ่มพันล้าน
อายุ อายุหนึ่งปีสามเดือน
หนึ่งปีสามเดือนพี่น้อง
ครับ
นะครับ
แม่นี่เป็นลูกสาว เจ้าสิงโตสายเพชรอุดร
ครับอืม
ครับ
พี่น้อง
กระดูกแข้งขาเนื้อหนังบ่ต้องห่วงครับตัวนี้
อ่าอัตลักษณ์ได้อยู่เนาะ
ครับแม่มะลิ
ได้ครบนะครับ
ครับสวยงามครับแข้งขานี่มาเต็มครับตัวนี้
เบิ่งข้อ โอ้สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งให้เบิ้งถ่ายจักหน่อยนะครับหาง เอาตัวนี้ครบจังไดบอกสู้ผมฟังหนะครับผู้ผู้เลี้ยงนี่ผู้มัก
เป็นคุ้ย
ผู้ผู้ว่าตัวนี้
คุ้ยกระดูกใหญ่ด้วยครับนี่
กระดูกใหญ่เนาะ
ครับเนื้อหนังมังสาหลายเนื้อหนังนี่ดีครับ เนื้อเหี่ยวย่นสีใหญ่ไปหนาครับโยคุ้ยแม่นี่ครับ
ครับ อืม
แล้วก็สังเกตเล็บครับเป็นคุ้ยพื้นดี
ครับผมเบิ้งเล็บพี่น้อง
ครับคุ้ยพื้นดีครับโย
พื้นดีครับพี่น้อง
ครับกระดูกแข้งขาใหญ่ปานคุ้ยผูพุ่นละครับ
ขาหน้าเหยียดตรงดี
หน้าเขาเปิดงามครับ
เบื้องหน้าตรงพี่น้อง
ครับ
ถูหน้าตรงจังหน่อยนะครับ เอาตัวนี้ โอ้มีเชื่องนะครับ
เชื่องครับ ครับ
เอาผู้ใดมักมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องผมมักแล้วแม่สาวที่เด็ดของสมเพิ่นไว้ดีนะครับมาเห็นตัวจริงนี่
ครับ
นะครับเบิ่งแต่ในกล่องยังว่าสุดเด้อพี่น้องนะครับ เจ้าของเพิ่นอาจจะเป็นคนสูงถ้าเทียบกับควายแล้วแม่นี่ก็ขึ้นฮอดผมว่าร้อยสามสิบแล้วล่ะ
ร้อยสามสิบอยู่เลยครับสูสีอยู่ดอก
นะครับ อ่าร้อยสามสิบขึ้นแล้วนะครับ
คุ้ยเขาก็เขาก็ปีสามเดือนเดือนสามมันเต็มตั้ม
นะครับข้อมูลเอกสารใบหลอดมีครบเนาะ สายพันธุกรรม
ตัวนี้ ครับตัวนี้มีนี่ครับ
นะครับแม่เพิ่นเป็นสายใด
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกของสิงโตเพชรอุดร
แม่ อืม
ครับอันนี้
แม่ ตัวนี้เปิดไว้ลักใดก่อนนี่
ก็บ่หลายนะครับสิบกว่าๆนี่ล่ะ
อ่าสิบกว่าๆครับพี่น้องมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
ครับพอได้แบ่งกันไปพัฒนา
นะครับ เอาครับความสุขของคนเลี้ยงควาย
ครับ
นะครับเพิ่นเลี้ยงพัฒนารายได้ก็เกิดจากลูกที่ตกออกมาจากในคอก
ครับใหญ่แน่นอนครับแม่นี่
นะครับ แบ่งได้
ครับผม
นะครับสำหรับผู้มักควายงามบ่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
นะครับเอาบอกสู้พี่น้องฟังกันว่าเลี้ยงควายมุมมองของการเลี้ยงควายงามในอนาคตสิเป็นจังไดผู้เลี้ยงมาปีสองปีนี่ อยู่ได้บ่ผู้มักควายงามนี่สิพัฒนาไปได้ซ้ำใด
มันตลาดมันบ่มันบ่ตกไหมครับมันตลาดมันโตไปเรื่อยๆมันก็พอไปได้อยู่ก็ถือว่ากันเฮาพัฒนานำกันยิ่งคุยพัฒนาเฮาก็แฮ่งไปได้ได้ดีขึ้นนะครับ
อืม ครับอ่าพี่น้องถามว่าควายงามนี่อ่ามันให้ประโยชน์อีหยังเนี่ยนะครับผมในมุมมองของน้องมองว่าจังไดครับควายงามการให้ผลผลิตของของของเพิ่นไปยังตรงมาเล่นควายงามควาย
อืม
เกียรติราคาถูกๆบ้านเฮาเลี้ยงกะ
ครับ
พี่น้องก็ว่าโอ้ยพอแล้วนะครับผม
ใจนี่ที่มักควายงามเพราะว่ามันหนึ่งแล้วเฮาพัฒนาแล้วมันใหญ่ครับมันใหญ่เพราะเพราะใหญ่เนี่ยเนื้อหนังมังสามันก็หลายมันก็เป็นตะเบิง
ครับ ครับ
ครับเฮาเลี้ยงเฮาก็บ่เบื่อบ่ขี้คร้านเกี่ยวหญ้าว่ายังไง
ขันที่ยกตัวอย่างก็คือเฮาเลี้ยงงัวไทยบามันเนาะ
แม่นครับ
แล้วเฮามาเลี้ยงบามันพันธุ์แท้ เนื้อหลายกระดูกหลายใส่เวลาเลี้ยงหนึ่งปีแต่เฮาสามารถได้ น้ำหนัก ของงัวได้หลายค่ะเทียบกับควายก็คือขันควายพันธุกรรมดีก็คือเพิ่นตัวใหญ่เนาะ
ครับเพราะ อืมเพราะเขาเลี้ยงแล้วมันก็เห็นว่ามันมันมันใหญ่อีหลีอยู่
อืม
มันไปได้ดีอยู่ก็เลยเลี้ยงก็เพิ่นไปเรื่อยไหมครับบ่
ครับผมแล้วก็ผลผลิตในอนาคตที่เพิ่นสิให้ออกมาก็คือใหญ่แน่นอนเนาะ
เออ ใหญ่แน่นอนครับ
บ้านเฮาควายควายไทยนี่ถือว่าได้รับความนิยมนะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นจีนเวียดนามเขามาซื้อเขมรเขามาซื้อควายไทยพันธุกรรมดีๆออกไปพัฒนานะครับโดยเฉพาะเวียดนามนะครับแต่พี่น้องตามกระแสด้วยพี่น้องควายขุนในเวียดนามนี่ละขนไปจากไทยนี่ผมบอกได้ว่าพันธุกรรมดีๆที่เฮาผลิตออกมาแม่พันธุ์ที่เฮาให้ลูกงามๆออกมานะครับเพิ่นขนไปขุนทางพุ่นนี่มีแต่ตัวใหญ่งามนะครับจากประเทศไทย แล้วก็พันธุกรรมแม่ดีๆตัวใหญ่นะครับตอนนี้ในเมืองไทยถือว่าเหลือหน่อยพอสมควรนะครับอยากให้พี่น้องเฮาซอยกันอนุรักษ์เนาะ
ครับผมอยากให้หันมาอนุรักษ์ซอยกันครับ
อนุรักษ์นะครับมีไว้ได้หลาย นะครับถือว่าเฮานี่ถือว่าเป็นเจ้านะครับผมที่ มีควายประเทศที่มีควายงามนะครับได้รับความ ยอมรับจากหลายประเทศแล้วก็เขามาขนพันธุกรรมดีๆไปพัฒนาต่อนะครับพี่น้องเฮาเองเฮาเป็นเจ้า ที่พัฒนามาเฮาอยากให้ซอยกันพัฒนานะอนุรักษ์ไว้พี่น้อง
ครับ
มีงามๆนะครับอยากให้บ่าวว่าที่ไปนำเสนอกับติดต่อมาเด้อพี่น้องนะครับยินดีนะครับเอาสำหรับท้ายคลิป ฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับน้อง
ครับเดี๋ยวไอ้ตีแนะนำผู้เลี้ยงเล็กน้อยครับ
เอาแนะนำผู้เลี้ยงบ่ครับเอามาแล้วครับผมเอาผู้เลี้ยงเพิ่งมาหวัดนะครับ
ครับเดี๋ยว ท่านเออท่านท่านรอง ท่านรองนายกเทศบาล
เอา
ตำบลวังหลวงครับ
อ่ารองนายกเทศบาลตำบลวังหลวงนะครับเอา
อำเภอเสลภูมิผู้ดูแลครับ
เอาผู้ดูแลนะครับ
นายท่านรองสุรทินครับผม
เอานะครับ
ให้เห็นเพิ่นเนี่ยเออแล้วกำลังเดี๋ยวเอาคุ้ยไป
โอ้สวัสดีครับผม
ครับผู้นี้แหละครับ
โอ้มาสาเนาะครับวันนี้ผมกระทาอยู่
เออผู้ดูแลผู้ดูแลทุกอย่างครับทุกสิ่งอย่าง
นะครับ เอานะครับให้เพิ่นเอาดึงเอาจับสาวหน่อยนี่ก็ได้ครับผมนี่
อ่าเพิ่นก็เดี๋ยวมันไปลงน้ำแล้วครับที่นี่ก็พุ่นละ
เอาให้เพิ่น อันนี้สิเอาไปนอนน้ำนะครับเบิ้งครับพี่น้อง
ครับ
เอาตำแหน่งไหนก็พ่อเอาตำแหน่งของพ่อ
อ่า
รองนายกครับ
รองนายกนะครับผมตำบล
อ่าหันมาเลี้ยงควายงาม
ตำบลว่างหลวงนะครับนี่แหละครับชีวิตพ่อเพียงเอาควายไปนอนทงหน้านอนน้ำนะครับ
นี่แหละ เออต่อแม่ก็ดูแลน้ำกัน
มือบ่ได้ไปราชการเพิ่นก็เลี้ยงควายนี่ก็คุณแม่เนาะ
ครับคุณแม่
นะครับ
<laughs> ฮีหน้าฮีตาดีครับ
เอานะครับ
กติดต่อผ่านท่านรองได้ครับ
ไปได้พ่อมีความสุขบ่เลี้ยงควายนี่มักว่า
เลี้ยงมาแต่ใดไหมครับ
เลี้ยงมาแต่ใดเนาะ
เลี้ยงมาบ่ห่วย แต่บ่นี่เป็นสามสิบปีแล้ววะ
อืมเกือบสามสิบปีแล้วเนาะพ่อเนาะ นะครับเอาผู้ใดสนใจกับมาเยี่ยมมาชมเบอร์โทรติดต่อไหนก่อน
ศูนย์แปดห้า
อ่าศูนย์แปดห้า
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์สองแปด
หนึ่งศูนย์สองแปดนะครับอีกรอบนึงนะครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์สองแปด
หนึ่งศูนย์สองแปดนะครับผมอยู่บ้านใดอำเภอใดก็ครับ
บ้านคอกควายครับตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
บ้านคอก บ้านคอกควายตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาง่ายๆนะพี่น้อง
ครับผม ครับ
อ่าเอาปักง่ายๆคือมาลงหอดใจก็ครับ
ก็บ้านคอกควายเลยครับโรงเรียนบ้านคอกควายเลย
โรงเรียน อ่าโรงเรียนบ้านคอกควายมาหอดกับโทรมามาบ่ถูกก็ลองโทรมาเบิ่งนะครับ
ครับ มาบ่ถูกเดี๋ยวจะไปรับ
เดี๋ยวไปรับนะครับมาเล่นมาเยี่ยมมาชมกัน
<laughs> ครับอยากให้มาเบิงมาเบิงน้ำกัน
นะครับเครือข่ายมีหลายบ่ควายงามเชิญทั้งนี้
ก็มีข้อใดนี่ครับไปมาหาสู่กันอยู่
เอานะครับขันมาหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิพาไปเลาะเบิ่งของอื่นก็มีนะครับผมมาเยี่ยมมาชมกันได้ทักทายกันมาที่เรียกอ่าอยากได้พันธุกรรมดีนะเพิ่นไปเลี้ยง
ครับ แมนครับ
ก็ติดต่อมาได้นะครับแบ่งกันไปพัฒนาได้นะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็ผมบาวาที่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับจากลุงลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับอ่ามาเป็นอ่าสื่อนะครับนำเสนอสิ่งดีๆนะเกษตรกรผู้เลี้ยงควายงามนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับมานำเสนออ่าสิ่งดีๆให้พี่ให้น้องเฮาในวงการเฮาได้พัฒนานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องมาทำดีนะครับผมขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับอ่ายินดีต้อนรับครับผม